สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วนะคะ เก็บเห็ดเช่นเคยค่ะเข้าป่าเช่นเคย มาค่ะตอนนี้ก็ถึงป่าเห็ดแล้วนะคะมาค่ะ มาดูซิว่าวันนี้จะได้อีกไหม เรามาหาเห็ดผึ้งหวานกันนะคะ นี่ ป่าโล่งเลย นี่ดูสิ ปีนี้ป่าจะแห้งมากเลยนะคะ ฝนยังฝนไม่พอ ปีนี้ฝนไม่เยอะเลยค่ะ ไหนดูสิ พี่ลูกเดินมาก่อนแล้ว เจอไหม โอ้โหโห นี่ค่ะเปิดเลยดู ดูดูดู นี่ โอ้โห นี่ค่ะ โดนอะไรมากัดเนี่ย โอ้แน่นจังเลย ไปค่ะ นี่ ดูนี่ค่ะ โอ้โห โอ้ ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน นี่โอ้โห อันนี้ก็เป็นดอกแรกนะคะเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่แคทเก็บมาดอกแรกสวยๆดูนี่ค่ะ ใหญ่เริ่มเลยดูค่ะ สุดยอดดูมีเบบี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปให้พี่ลูกเขาตัดขา วันนี้หนาวมากเลยนะคะทุกคน อุ้ย เย็นเฉียบเลย อู้พี่ลูกบอกว่าเห็นเห็ดแล้วไปไปไป ไปหาเห็ดของพี่ลูกไปเก็บเห็ดของพี่ลูก นี่ค่ะครั้งที่แล้วแคทเก็บอยู่ตรงนี้ ไหนดูสิ ไปไป ไปตัดอยู่ตรงนู้นไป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  โอ้โหพูนใหญ่เลยดูค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว นี่เห็นไหมคะรอยแตกใหญ่มาก ดูสิ โอ้โห ดูค่ะเริ่มเลย โอ้โห โอ้ย ดอกนี้จะสวยมากเลยนะคะเนี่ย อือหือ เก็บดูสิ ไหนโชว์หน่อยโอ้โห ใหญ่มาก สวยสวยสวย เห็ดแน่นไหม
อืมแน่นตัวนี้
โอ้ ใหญ่มากๆเลย เห็ดไม่เยอะแต่เห็นเห็ดแบบนี้โอ้โหดีใจเลยค่ะ
อืม เม็ดนี้ไม่ดีเลย ไม่ถนัดนะ
ดอกเล็กๆนี้จะติดกับดอกใหญ่ออกมานะคะ
อืมไม่เข้ากัน
อ่อนมาก วันนี้ยังไม่เห็นหน้าขอดูหน้าหน่อย
อืม
โอ้โหดอกสองดอก ดีใจสุดๆ เห็ดเหรอ ไหนดูสิ เราเจอเห็ดแล้ว ไหน ตรงนี้เหรอ
รอบดี
ใช่ไหม ไหนดูสิ โอ้ กี่ดอกน่ะ สามดอก โอ้โห ดูดอกนี้โอ้ครึ่งหนึ่ง โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง นึง โอ้นี่ค่ะ นี่โอ้โห ดูดอกนี้ดูค่ะ เอาเลย
ครึ่งหนึ่ง
โอ้ขายาวเลยดูสิ ที่ตรงนี้สามดอก สวยเลยแน่นๆ อู้อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง มาทางนี้ ดูสิโอ้ เย่เย่เห็นไหม
สองดอกมั่งเนี่ย
สองดอกแล้วเออเออ
อืม
เก็บอันนี้กัน
อืม
โอ้ไวมากเลยไม่ทันที่ลูกเก็บไปละ
อืมดอกนี้เนี่ย
ใช่ไหม
โอเค
โอ้โห ดูค่ะเพื่อนๆขาสั้นๆแต่ว่าใหญ่มาก ขาใหญ่สั้น ดู สองดอกติดกันจะคล้ายๆกันนะคะดู อืม สองดอกเลย มาดูตรงนี้ค่ะ โดนกินไปนิดนึง ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ นี่ โอ้โห โอ้ยแตกนะ โอ้มันก็ยังใหญ่อยู่ โอ้โห ขายาวเลย แตกเลยข้างบน
น้องเก็บอยู่ตรงนี้นะ
ครั้งที่แล้วนั่นเหรอ
อืม
ให้ยา มาไม่ทันกระลอก มาดูตรงนี้ค่ะโอ้ตรงนี้ก็มีดอกหนึ่ง โฮ้โหโห ดีใจดีใจ นี่ค่ะดูรอยแตก นี่ เปิดมาดูสิ
อืม มันแข็งอยู่
ถ้ากดแน่นๆนี่ใช่ค่ะ นี่ สวยๆเลย โอ้โห ไปค่ะ ข้างหลังเนี่ยอีกดอกนึง
ไม่ใช่
นี่นี่ <coughs> ดูดอกนี้ค่ะ เดี๋ยวเด้อ นี่เห็นไหม โผล่มาแล้ว โอ้โห เริ่มแก่แล้วเนาะ โอ้ยน้ำมูกไหลหนาว ตัวเย็นเลย
ได้ลูกใหญ่ๆนี่
โอ้ เจอเห็ดเจอเห็ด ให้ดูสิ ไหน เดี๋ยวกัน <laughs> โอ้ย ไม่ใช่เห็ดคิง อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เหมือนกัน โอ้ยใช่ใช่อันนี้ใช่
ไม่ใช่เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้ โห เน่าแล้วมั้ง
ยัง
โอ้ยังไม่เน่า ดี <laughs> โอ้ยนี่ขนาดออกข้างบนมันยังไม่เน่าเนาะไม่มีหนอนเนาะ
มันยัง มันเย็น
อืมช่วงนี้หนาว
อากาศเย็น
เห็นนี้ถ้าหากว่าอากาศเย็นมันก็จะไม่ค่อยมีหนอนนะคะ แต่ช่วงอ่าเดี๋ยวอีกหน่อย เดี๋ยวประมาณสักเข้าเดือนหน้ามันก็จะหน้าร้อนแล้วเนาะ มันก็จะเป็นหนอนไวมาก ไหนดูสิ เราบอกว่าตรงนี้ ใช่ไหม พูนขึ้นนิดเดียว
อืม
โอ้เล็กๆเห็นแล้วนะ โอ้ไม่เล็กเนาะ อ๋อสองดอก
อืม
มันแห้งไม่มีน้ำเลี้ยงอะเนาะ มันอ่อนไปเลย มาดูตรงนี้ค่ะ โอ้ พูนใหญ่เลย ไหนดูสิโอ้โหดูรอยแตกค่ะ ป๊าด ไหนลองดูสิ เห็นพูนนิดๆใช่ไหม
อืม
โอ้โหใช่
อืม
แน่นนะระวังนะ ต้องขูด ระวังเด้อ โอ้นี่แปลว่าขายาวใช่ไหมเนี่ย
นางแบบเหรอ
ไม่ถึงขั้นนั่งแบบว่าโอ้โหโอ้สองดอกติดกัน
นี่
เย่เห็ดเริ่มออกแล้ว ได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วใช่ไหม
อืม
<laughs>
มันหมดแล้วแบบนี้ไม่มี
อืม คงจะไม่มีเยอะกว่านี้อีกแล้วล่ะ
ปีนี้มัน มันไม่เหมือน อืม
มีอีกดอกตรงนั้นใช่ไหมตรงนั้นนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อืม
โอ้ดอกเดียว ไหนขอดูถังหน่อยสิ หนักไหม นี่ก็ได้หลายดอกเหมือนกันค่ะ ดูนี่ค่ะนี่ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย มีดตกนะ ตอนนี้ก็ลงมาถึงรถแล้วนะคะดู วันนี้ได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วนิดนึง ครั้งนี้เห็ดจะสวยกว่าครั้งที่แล้วนะคะ นี่โอ้โหแต่ละดอกสวยมาก ดูดอกนี้นะ ดูดอกนี้นะคะดูใหญ่มากเลย แน่นแน่น โอเคค่ะไปที่อื่นต่อค่ะ